วันนี้ที่สภ.กกตูมนะคะทนายความเปิดเผยหลังเข้าเยี่ยมลุงพลนะคะว่าลุงพลมีกำลังใจดีไม่เครียดพร้อมมีกำลังใจจากแฟนคลับด้วยนะคะขณะที่ความคืบหน้าทางด้านคดีความทนายระบุว่าได้ยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวนโดยใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินจำนวน2แปลงตีราคาประมาณ2ล้านบาทแต่ทางตำรวจได้คัดค้านและเตรียมที่จะควบคุมตัวลุงพลไปฝากขังศาลจังหวัดมุกดาหารในวันพรุ่งนี้ค่ะ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความเปิดเผยหลังเข้าเยี่ยมนายชัยพลวิภาหรือลุงพลที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.กกตูมหลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าจากการเข้าเยี่ยมลุงพลยังโอเคไม่เครียดมีกำลังใจดีเพราะมีแฟนคลับเอาของมาเยี่ยมเป็นจำนวนมากและเข้าใจถึงเรื่องกระบวนการต่อสู้ทางคดีแล้วเบื้องต้นทนายความได้ยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวนโดยใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน2แปลงตีราคาประมาณ2ล้านบาทแต่ตำรวจได้คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนดังนั้นในวันพรุ่งนี้ตนเองจะไปยื่นขอประกันตัวลุงพลอีกครั้งในชั้นศาลเวลา 10 นาฬิกาที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร นอกจากนี้นายสิทธากล่าวถึงการทำคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มองว่าขั้นตอนการออกหมายจับไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงว่าในวันอังคารที่ 8 มิถุนายนนี้ตนเองเตรียมยื่นเรื่องต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่มีนายศิระเจนจาคะเป็นประธานโดยการเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เข้ามาชี้แจงใน 4-5 ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีเช่นการจับกุมการมอบตัวและการแจ้งข้อหาซึ่งการเข้ายื่นเรื่องในครั้งนี้นายศิระเป็นผู้ประสานติดต่อตนเองเข้ามา
แกเครียดอะไรไหมพี่
ไม่เครียดไม่เครียดลุงพลไม่เครียดแล้ว
ไม่เครียดอะไรเลยนะ
ไม่เครียดเลย ก็ปกตินะเขารู้กระบวนการหมดแล้วว่ายังไง ก็รับสภาพในตอนนี้นะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นแบบนี้นะตำรวจก็ เรายื่นประกันแล้วนะแล้วตำรวจก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวแล้ว
ครับ
นะก็เดี๋ยวก็คงจะต้องไปยื่นที่ศาล ต่อในวัน พรุ่งนี้นะแล้วก็ส่วนของตำรวจเนี่ยที่ ได้ทำทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะยื่นเรื่องที่กรรมาธิการกฎหมายนะครับจะยื่นกับท่านศิระเจนจาคะอีกทีหนึ่งนะได้ซึ่งมีการนัดหมายแล้วอาทิตย์หน้าคงจะไปก็ทุกอย่างแหละเดี๋ยวจะแยกมาให้ว่าเราเห็นว่าเรื่องไหนที่ตำรวจเนี่ยทำไม่ถูกต้องบ้างนะก็อาจจะต้องให้เชิญท่านผบ.ตร.ไปชี้แจงด้วยนะครับ
ซึ่งสำหรับประเด็นต่างๆที่นายสิทธาเตรียมที่จะยื่นต่อคณะกรรมาธิการนั้นพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ชี้แจงเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมายืนยันว่าการจับกุมนายชัยพลตามหมายจับไม่ใช่การมอบตัวแต่อย่างใดและการที่ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวหรือการจับกุมตัวก็ไม่ได้มีผลทางกฎหมายเนื่องจากผู้ต้องหาถูกออกหมายจับและมีสภาพเป็นผู้ต้องหาอยู่แล้วส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาจะใช้เป็นเหตุผลในการขอปล่อยตัวชั่วคราวนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลส่วนบรรยากาศที่สภ.กกตูมตลอดทั้งวันที่ผ่านมามีนางสมพรหรือป้าแตนเดินทางเข้าเยี่ยมลุงพลพร้อมนำอาหารและของใช้ส่วนตัวมามอบให้รวมถึงมีเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างมารอให้กำลังใจตลอดทั้งวัน